สวัสดีทุกคนมาพบกับกินของทอดกับบูมเย้
เย้ ใหญ่
หนึ่งชิ้นอะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ดูดิเทียบกับหัว ดูดิ
ดีมาก
เนอะ
ดีมาก
วันนี้เราอยู่ที่ร้านเปิดใหม่ ในเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่แล้วชั้น3
เป็นร้านที่เรียกว่ามีกระแสพอสมควร
ใช่
ร้านนี้ชื่อว่า Tonkatsu aoki
อืม
ครับร้านนี้มันเป็นร้านดังจากญี่ปุ่นไง
ใช่แล้ว
สาขาที่ประเทศไทยเนี่ยที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็นสาขาแรกนอกญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็คนนำเข้ามาคือมากุโร่กรุ๊ป
ใช่แล้ว
ร้านเนี้ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆมันเป็นร้านทงคัตสึที่มีสาขาดังอยู่แล้วประมาณสัก10
อืม
กว่าสาขา
วันนี้10กว่าสาขาเนี้ยจะกินเนี่ย2 ชั่วโมง
ใช่เหรอ
เออ
ต่อคิวเหรอ
ต่อคิว
วู้
<laughs> ไม่มีรับบัตรคิวนะญี่ปุ่นนะ
ที่นู่นนี่ทาเบล็อก 3.8 นะ
ใช่แล้ว
ทาเบล็อกนี่เป็นเว็บไซต์ review อาหารของญี่ปุ่น
อืม
3.8 นี่คือถือว่าสูงและถือว่าอร่อยชัวร์
เขาได้รับรางวัลแบบหมูทอดติด1 ใน 100ที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น
เหรอ เหรอ
เออ มาหลายปีติดกันมาหลายปีแล้วอะ
ว้าว ว้าวเป็นร้านหมูทอด ติดโบประมาณนั้น
specialty
หมูทอด specialty แล้วก็ร้านเนี้ยเขาขายเมนูทงคัตสึซึ่งก็จะเน้นเป็นแบบเป็นหมูหลากหลายรูปแบบเลย
ใช่ซึ่งหมูทั้งหมดเขาใช้หมูนำเข้าจากฮอกไกโด อ่า
มา นำเข้าด้วยร้านวันนี้มันจะ
เดี๋ยวรอดู
specialty ถึงขั้นว่าเรามาเนี่ยเราสามารถเลือกชิ้นส่วนของหมูที่เราอยากกินได้เลย
อืม ใช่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 
มีตั้งแต่มันน้อยไปจนถึงมันมาก
ใช่
แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะ review ให้ดูด้วยเพราะว่าเมื่อกี้บอกเขาว่าเอามาทุกอย่างอย่างละหนึ่ง แล้วเราก็เลยได้กินแบบหมูทอดกันแบบช่ำๆสองคน
เรากินกี่คนนะ
วันนี้เรานัดกันแต่งตัว
เหมือนเลย
เนี่ยคือลงจากบ้านมาเดินลงจากห้องนอนมาเฮ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลย <laughs> ร้านเขาแต่งสวยดีนะโทนสีมันไม่แบบสว่างเกินคือแบบเราไปทงคัตสึมาหลายร้านมากนะที่มันจะแบบออกแนวแบบ
ครับ
white oak ขาวๆแบบนึกออกป่ะแบบ
ขาวไม้ไม้ขาวไม้ไม้
ขาวๆไม้ๆคืออันนี้มันก็ไม้เหมือนกัน
ไม้ไม้ ไม้ไม้เหลืองๆอ่ะอันนี้มันไม้ไม้ออกเป็นแบบ
วอลนัทอ่ะดูแบบดู
เออ ไม่เหมือนไม่เหมือน
ใช่ชอบการแต่งร้านเขามากเลย แล้วก็ ข้างหน้าร้านจะมีเตาหุงข้าวอยู่
เขาบอกว่าใช้
ข้างหลังเราเนี่ย
ข้าวที่เนี่ยใช้โคชิฮิคาริใช่ป่ะก็คือจะเหมือนกับ
อืม
ฮิโตริชาบู
อืม
ที่เป็นเครือเดียวกันของเขา
อืม
ซึ่งเขาพูดแล้วว่ามันแบบอร่อยมาก
อืมโอเค
อ่า เพราะฉะนั้นดีแน่
จากจังหวัดนีงาตะ
ใช่แล้วซึ่งถ้า refill อ่ะข้าวอะ refill ได้ถ้า refill ก็คือทั้งหม้ออะมาใหม่
ยกมาใหม่
เออมาใหม่
โอเค
หุงใหม่ทำใหม่
เตานำเข้าแน่นอน
ใช่
นำเข้าจากญี่ปุ่นแน่นอน
ใช่ข้าวกับกะหล่ำ refill ได้ ซุป refill แล้วเสียตังค์
ซุปเติมซุปเสียตังค์ อู้ มาพร้อมกันเลยโอ้มันมากมายเต็มไปหมดอ่ะ
วันนี้เรามีอะไรบ้างก่อน
วันนี้เราเล่าให้ฟังก่อนว่าเวลาเราสั่ง1เซตเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง
อืม อืม
เขาจะมาเป็นถาดนี้นี่ก็จะมีข้าวซึ่งอยู่ในหม้อเนี่ย มีซุป มีชามแบ่งแล้วก็ผักดองซึ่งอันนี้จะมาคู่กับหมู1จานนี่ซึ่งส่วนไหนคืออะไรเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังอีกทีนึง
ใช่แล้ว
หรือถ้าเกิดใครสั่งเป็นเซตแกงกะหรี่เราจะได้เป็นข้าวแกงกะหรี่ซุปแล้วก็ผักดองแทน
เขาบอกทุกอันสามารถสั่งเป็นเซตแกงกะหรี่ได้หมดเลย
จริงๆแล้วเราสั่งเซตแกงกะหรี่มันคุ้มกว่าปะวะเพราะว่ามันได้ข้าวอยู่แล้ว
ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาไงเพิ่มมาอาจจะเพิ่ม200อะไรเงี้ย
หรือว่าอ๋อแต่บางคนก็ไม่อยากกินรสชาติแกงกะหรี่
เออใช่
วันนี้เราจะ review กันให้ดู5เมนูซึ่งจะประกอบไปด้วย โทคุฮิเดะก่อน
อ่า
โทคุฮิเดะคือสันในพิเศษ
ใช่
230 กรัม
ใช่แล้ว
ซึ่งสันในของหมู1ตัวมันจะเป็นเส้นเดียวยาวๆที่แบบว่า1ตัวมี1ชิ้น
เส้นยาวๆใช่แล้ว
แปลว่าอันนี้ก็คือมา
อันนี้เหมือนชาโตบริยองอย่างเงี้ยเหรอประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยแต่เป็นสันในพิเศษ
คือฮิเละปกติมันก็มีน้ำหนัก120กับ170กรัม แต่เนี่ยคือ230
ใช่
ใหญ่พิเศษอันนี้สันนอก
ส่วนสันนอกจะหน้าตาแบบนี้
เรียกว่าโจ
อันนี้คือโจ
ใช่ชื่อย่อมาจากโจโรสึ ก็คือส่วนสันนอกคัดพิเศษ
โรสึก็หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วโรสึก็สันนอกฮิเระก็สันใน
อืม ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อันนี้คือโจโรสึกับโทคุฮิเระ
อ่า อันนี้เดี๋ยวพี่ขยับซ้ายนิดนึง
เขาเหมือนเขามีดราแบบเขา
ระว่างได้
add ดราม่าเข้าไปโดยการเติมแบบคำว่าพิเศษเข้าไปไงพี่อม วิธีกิน
ตักข้าวก่อน
ข้าว
ที่เป็นตัวถอดให้คน
หุย
หอมไหม
ลองดมดิมันเป็นกลิ่นของไม้ฮิโนกิปะใช่ปะร้านเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเขาเน้นเกลือมันจะแตกต่างจากร้านอื่นนิดนึงปกติร้านอื่นจะเน้นซอสทงคัตสึ
ฮิโนกิ อืม เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยที่ญี่ปุ่นทงคัตสึ บางส่วนนะเขาให้กินกับเกลืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เออ
แล้วร้านนี้คือเขาตั้งใจเสิร์ฟมาเป็นเกลือ3 แบบ
อืม
มีเกลือขาวเกลือชมพูแล้วก็เกลือสีดำ
อ่า อ่า
เขาบอกว่าให้ลองจิ้มเกลือก่อน
งั้นเราจะไปเหมือนกันพร้อมๆกันนะ
เหมือนกันพร้อมๆกันเริ่มจากสันในก่อน
อ่ะ บีบไหมมะนาวเนี่ย
บีบดิ บีบแค่2 แถวก่อนไหม 2แถว
บางส่วนแล้วอ่า ปึ๊บปึ๊บ
กระเด็นมาถึงนี่เลยจิ้มเกลือก่อนไหม
ได้
พี่อมอยากกินเกลือสีไหน
นี่แหละจริง
เกลือขาวก่อนเหรอ นี่คืออะไรกลัวไม่เค็มก็เลยใส่เพิ่มให้
ๆนิดนึงหอยนิดนึงชิ้นมันใหญ่ โอ้ย
หอมอ่ะ
หอมเนาะ หอมเลยอ่ะ อืม
คือการกินกับเกลืออย่างเดียวอ่ะมันจะเหมือนแบบว่าได้รสชาติของวัตถุดิบ
วัตถุดิบเต็ม
มากๆและอันเนี้ยรู้สึกเลยว่า เฮ้ยหมูฮอกไกโดมันหอมอ่ะ
ๆหมูมัน ใช่
กลิ่นมันไม่เหมือนกับหมูไทย
เอาเกลือ ถ้ามันมีกลิ่นบาเล่กลิ่นเกรน
กลิ่นแบบเหมือนแบบ รู้สึกได้เลยว่า
ใช่
เรารู้สึกได้ถึงอาหารที่หมูกินลงไป เฮ้ยแต่กลิ่นมัน clean มากเลยว่ะ
อืมนี่มันสะอาดเนาะ
เหมือนมันกินน้ำสะอาด
น้ำฮอกไกโดไง
น้ำฮอกไกโด
จิ้มซอสบ้างไหมจิ้มซอส ซอสเนี่ยนำเข้า100%
ซอสจากร้าน
เอาจากนู่นเลย
อาโอกิ
เออ
ที่ต่างประเทศที่ญี่ปุ่น
ไม่ใช่เอาสูตรที่นู่นมาปรุงที่นี่
นำเข้ามาเลย
เออ
ผมชอบกินชิ้นหัวหัวป่ะ
มันชอบกินที่ตรงกลาง
ผมชอบกินหัวมันกรอบเยอะดีเฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่า crust ของที่เนี่ยมันไม่ได้กรอบมาก
ไม่กรอบกรึบเออ
มันมันแบบมันกำลังแบบ
ใช่ อืม
ซอสก็ดี
ดีนะ
ซอสดีอยู่นะกลิ่นมันแบบว่า
ซอสดีเลยนะ
ไม่เปรี้ยวเกิน
เออไม่หวานเกินใช่
ไม่หวานเกิน ความข้นมันกำลังดี เฮ้ยแต่บูมคิดไปเองป่าวว่าแบบ ไอ้ความกรอบเนี้ยมันไม่เหมือนร้านอื่นเหมือน layer ของ crust มันบาง
มันมีความแบบ เออ
รู้สึกไหม
ใช่
มันรู้สึก
จะบอกเริ่มจะบอกอยู่
ร้านอื่นมันจะมีความแบบ ชั้นที่มันกรอบอ่ะมันเหมือนเป็นแป้งมาเคลือบเลยฮะ
กรอบไปเลยใช่ปะ อืม
เพราะว่าปกติไอเมนูเนี้ยมันต้องเอาหมูไปชุบแป้ง
อืม
ชุบไข่
อืม
ชุบเกล็ดขนมปัง
ใช่
แล้วก็ไปทอด
หลายๆรอบ
เพื่อที่มันจะได้ติดเป็น crust หนาๆ
อืม
แต่อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย
ไม่คนละแบบ
มันเป็นหมูแล้วเหมือนมีเคลือบบางๆ feel เหมือน crust ของอาหารฝรั่งเศส
แล้วก็ฟูฟูใช่
ต่อมาเมนูต่อมาเลยสันนอกของอันเนี้ยมันมาเป็นเหมือน pork chop เลยว่ะพี่บอมคือมีส่วน
สวยมาก
อ้วนๆ
ใช่
แล้วก็ส่วนผอมๆอ่ะ
ใช่
แล้วก็ตัดมาเป็น cut แบบเนี้ยแล้วมันก็จะมีให้กินแบบที่หนาๆ
ใช่
กับบางๆ
บางบางๆก็ได้กรอบหน่อย หนาๆก็ได้เนื้อเยอะ
เอาไหนดิ
จำเริ่มชอบแถวๆประมาณนี้ประมาณนี้
เอาหนาๆอยู่แล้ว เอาอันที่หนาที่สุดเลย
มันดูน่ากิน
มันดูเป็นตัวแทนของสันนอกเนี่ยดูดิ
<laughs> เฮ้ย
สันนอกที่ดีมันจะต้องมีมันติดขอบ
แต่ดูเนื้อหมูดิ
มันดูดีมันดูดี
เออเออมันดูมีความแบบปุยปุยไม่รู้อะ
เขาบอกว่าร้านนี้มีวิธีกินอย่างหนึ่งก็คือเป็นกินเป็นโชยุวาซาบิเอาวาซาบิดองโปะลงไปหน่อยนึงแล้วก็บีบโชยุลงไปบนหมูเลย
อืม กินแบบนี้เหมือนกินอะไรรู้ปะ
อะไร
มันรู้สึกเหมือนกินทูน่าทูน่านี่เลยอะทูน่าแบบที่ sear มาแล้วอะแล้วก็ใส่วาซาบิดองใส่ซีอิ๊ว
อ๋อ
เออ
พอเป็นเนื้อสันนอกปุ๊บมันก็จะแบบแน่นๆกว่านะแต่ว่ามันไม่เหนียวนะ
ใช่ จิ้มซอส
เฮ้ยอร่อยว่ะ
จิ้มซอส
หมูมันดีหมูมันดีกลิ่นมัน complex มากเลยว่ะทุกคน มันแบบเฮ้ยแม่งได้ขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ย
เอาดิก็เพิ่งกลับมาจาก เกียวโตใช่ป่ะ
อืม
ถ้าไปร้านหมูทอดร้านหนึ่ง
อืม
ที่แบบเป็น top อันดับต้นๆของทาเบล็อกอะ
อ่ะ
เขาเสิร์ฟ crust แบบนี้เลย
อืม
crust บางๆหมูฉ่ำๆ
อืม อืม
แต่ว่าหมูข้างในอะมันออกเป็นแบบชมพูชมพูนิดนึง
อืม
คือหมูที่ผ่าน SPF อะหมูที่แบบ certify มันเพราะว่า
อืม
มันสามารถกิน ไม่ต้องสุกมากได้
ไม่สุกร้อย
ใช่ แต่ที่เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆเขาอยากทำแบบนั้นนะแต่ว่าเขากลัว
กลัวคนไทยไม่ชอบ
คนไทยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะต้องแก้เยอะ
อืม
เขาก็เลยเสิร์ฟสุกแบบสุกร้ายดีกว่า
อืมไม่แล้วอันเนี้ย บูมชอบที่ crust มันบางดีว่ะมันเหมือนแบบคือข้างนอกมันก็กรอบนะแต่มันเป็น
อืม
layer ที่บางกว่ามันเลยได้ความรู้สึกของหมูเยอะดี
อืม อ๋อยังไม่กินมัสตาร์ดเลยลืม
อ่ะโดนหน่อยมัสตาร์ด เฮ้ย มัสตาร์ดกับซอสทงคัตสึ อร่อยมาก
ส่วนที่เป็นมันคืออร่อยแบบ อร่อยกว่าเนื้อร้อยเท่าอ่ะ
คือ ส่วนที่เป็นมันอ่ะมันแบบจุยซี่สุดๆ
คือมันหอม มันไม่ได้มีกลิ่นแบบ
ข้าวหมู
เออมันเป็นกลิ่น grain อ่ะกลิ่นแบบธัญพืชที่มันกินลงไปอ่ะ
น้ำมันสะอาด
เออ
นี่ ต่อไปเรามากินแกงกะหรี่กันบ้างเมนูนี้ที่เรากำลังจะกินเขาเรียกว่าคาตะหรือย่อมาจากคาตาโรสึ
อ่า
คาตาโรสึก็คือสันไหล่
สันไหล่สันไหล่หัวไหล่
แล้วชิ้นเนี้ยมันจะ standard อยู่ที่300กรัม
โอ้มีไซส์ชิ้นเดียว
มีไซส์เดียวเพราะมันตัดแบ่งไม่ได้อะ
อืม
แต่เขาแนะนำว่าให้มากินแล้วแบบอาจจะแบ่งกัน2คนแล้วสั่งส่วนเนี้ยมันจะได้เป็นส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่มันจะได้เป็นส่วนชิ้นเดียวกันใหญ่ๆแล้วก็มาแบ่งๆบางคนชอบกินไอหมูทอดนี้แล้วไม่บีบมะนาวในความรู้สึกบูมคือ น่าเสียดายคือมะนาวมันช่วยเพิ่มมิตินะ
พี่ว่ามะนาวมันไม่ได้ทำให้เปรี้ยวนะ
มันไม่รู้สึกเลย
เออมันไม่ทำให้เปรี้ยว
มันไม่รู้สึกเลย
มันเหมือนลดความมันของหมูไป
แต่มันทำให้เหมือนกับมีกลิ่น citrus บางๆไอ้ส่วนนี้มันพิเศษว่ะพี่บอมให้ดูหน้าตามันก่อน
คำว่ามันเหมือน
นี่ มันคือสันไหล่ซึ่งลักษณะมันจะคือไขมันแทรก
กับเอาสองอันนั้นมารวมกันมันเหมือนเอามันนะกระจายอยู่ในเนื้อ
มันคือเหมือนสันในที่มีมันแทรกซึมอยู่ในเนื้อแล้วเขาก็บอกว่าให้กินคู่กับแกงกะหรี่อันนี้
เออ เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่
มันเกิดมาคู่กันเหมือนกันนะ
จากตัวแทนของคนที่เกลียดแกงกะหรี่ ดีมาก
เนอะ
ดีมากดีมาก
แกงกะหรี่มันจะไม่เผ็ด
ไม่เถอะมันจะไม้ๆนิดนึง
แต่มันจะซับซ้อนมีความแบบ
มีกลิ่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
มันมีความ homemade นิดๆเพราะว่าเหมือนแบบมันใส่พวกวัตถุดิบเยอะอ่ะ
ใช่ รสชาติไม่ได้ออกหวานนำ
ไม่ออกหวานนำ
ไม่ได้ออกเผ็ดนำ
ไม่ได้ออกเค็มนำด้วย
เออไม่เค็มนำมันออกกลมๆนิดนึงแล้วก็เครื่องเทศไม่แรงมาก
เฮ้ยแล้วบูมว่าไอ้ส่วนคาตะโรสึไอ้ส่วนคาตะเนี่ยเอาจริงๆมันก็เข้ากับแกงกะหรี่อยู่นะ
อืม
คือเหมือนแบบว่ามันไม่ได้ลีนจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้มันจนเกินไปเหมือนเป็นส่วนผสมที่อยู่ตรงกลางอ่ะบูมค้นพบความดีงามอย่างหนึ่งคือเราเอาหมูนะจิ้มซอสทงคัตสึแล้วก็ป้ายมัสตาร์ดนิดนึงนะ
ดีเลยเหรอ
แล้วก็กินกับแกงกะหรี่อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ได้มันได้กลิ่น
เนี่ยจิ้มซอสเนี่ยป้ายมัสตาร์ดนะดีเลยมิติแบบเยอะขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ ดีเลย ดีเลยอ่ะ
เราคั่นรายการหมูด้วยกุ้งก่อนเนาะ
กุ้งเลย
อันนี้คือกุ้งลายเสือเอบิฟราย
ใช่
บูมมาร้านทงคัตสึ
ชอบกินกุ้ง
บูมสั่งไอ้นี่มากบ่อยมากเลยนะบูมสั่งไอ้กุ้งบ่อยมากเลยไม่รู้ดิ เขาทำของทอดได้ดีอ่ะ
<laughs> อืม
แล้วพอเขาทอดกุ้งอ่ะมันก็
ดี
พิเศษอ่ะ แล้วมันจะต้องมีนี่ ทาท่าซอส
อ่า
ที่มันจะไม่เหมือนกันเลยสักร้าน
ไอ้มันดูแบบมีความไข่ไข่มาโยมากเลย
ใช่ใช่มันคือจะต้องเป็นมาโยผสมไข่ นะ
ไข่ไข่ไม่
ใช่มันจะไข่ไข่มันจะไม่เหมือนมาโยปกติอ่ะมันเหมือนซอสในแซนด์วิช
เหมือนซานด์วิชกาแฟเลย
มันเหมือนซอสในแซนด์วิช spread แล้วมันเข้ากับกุ้งมากเลย
แต่มันดีนะมันแบบแตกต่างดีอ่ะมันไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่
พูดถึงราคานิดหนึ่งราคาเมนูมันจะอยู่ประมาณแบบ400ไปจนถึงประมาณแบบ900กว่าบาทอะไรเงี้ยเพราะว่าชิ้นส่วนมันใหญ่บางคัดเนี่ยมันอยู่ประมาณ400กรัมมันก็สั่งมาแล้วก็แชร์กันได้อะไรเงี้ยซึ่งที่ญี่ปุ่น
900
ราคาใกล้เคียงกันเลย เออที่ญี่ปุ่นประมาณสัก2,000กว่าเยน
ถ้าคิดว่าบินไปกินที่นู่นอ่ะ
เออ
เราเจอราคาเท่ากันเลยแต่ไม่ต้องเสียตั๋วเครื่องบินบินไป
ถูก ที่ญี่ปุ่นน่ะถูกกว่าสักแบบ100อะไรอย่างเงี้ย100 บาทประมาณนั้น
แต่มันก็ถือว่าเป็นราคาพรีเมียม
เออ
สำหรับคนไทยแต่ว่าอย่าลืมว่าเขาใช้หมูนำเข้าเขาไม่ได้ใช้หมูในประเทศเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก่อนจะไปเมนูสุดท้ายของเขาชิมสลัดหน่อยไหม
สุดท้าย ได้น้ำสลัดเขามี3แบบน้ำสลัดที่ทำจากบ๊วยน้ำสลัดที่ทำจากยูสุแล้วก็น้ำสลัดที่ทำจากงาวิธีกินสลัดในทงคัตสึอะ
กินยังไง
ราดซอสลงไป
แล้ว
แล้วก็คีบเลยไม่ต้องคลุก
อย่าคลุก
เออเพราะว่ากะหล่ำปีอ่ะมันฟูถ้าเราคลุกลงไปอ่ะมันจะไม่ฟู
อ๋อแล้วให้เราอย่างนี้เลย
ได้เลยตัดซอยเลยใช่
อ๋อแล้วเราก็ค่อยๆเติมค่อยๆเติมน้ำสลัด
แล้วค่อยๆเติมสลัด ใช่
อร่อยขึ้นเลยอ่ะ
มันฟู
บูม Tharis ทำไงมาตลอดชีวิต คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเลย
เปียกหมด
อืม
เราเดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายแล้ว
อืม
เราเมนูสุดท้ายมากินดีกว่าอันนี้คืออลังการมาก
อืม
กินคนเดียวไม่น่าจะไหว เพราะมันคือ ริบ
ใช่
ริบุหรือว่าริบนั่นเองซึ่งก็คือส่วนเนื้อติดซี่โครงชิ้นนี้บังคับสั่ง400กรัม
โอ้โห
หนึ่งที่900บาทราคาสูงมากแต่ว่าชิ้นใหญ่มากถ้าสังเกตเอาดูด้วยตาอย่างเดียวก่อนเลยนะเป็นเนื้อที่มีไขมันแทรกแล้วก็มีแคปของไขมันโปะอยู่ข้างบน
ใช่ ใช่ ใช่
เหมือนเราได้กินหมู3ชั้นติดกับซี่โครงอ่ะ
แล้วในริบอ่ะมันก็คือสันในส่วนหนึ่งสันนอกส่วนหนึ่ง มันคือเหมือนทุกจานรวมกัน
เออ
ประมาณนี้
เอาจริงถ้ามันเป็นเนื้อวัวนี่คือลิปอายป่ะบุมว่ามันน่าจะใช่นะ
ใช่ เหมือนกันเดียวกันแหละซึ่งเมนูเนี้ย
ทำไม
วันหนึ่งเสิร์ฟให้20จาน พิเศษป่ะ
พิเศษ
อ่า
แน่นอนก็คือมาช้าอด
อด
เราเริ่มจากยังไงดีโอ้โหคีบให้คนดูดูก่อน โอ้โหอลังการสุดๆอ่ะ
ใหญ่จัง
หนึ่งชิ้นอ่ะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ดูดิเทียบกับหัว ดูดิเทียบกับหน้า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นชัดเลยเห็นไหมเนี่ย
เออว่ะ
เห็นไหม
ฝั่งหนึ่งนะ
อันนี้สันนอก
และอีกด้านหนึ่งอ่ะจะเป็นสันใน
สันในตรงนี้สันใน
มันแบบเหมือนที่เรากำลัง คีบสเต็กทั้งชิ้นเข้าปาก
อืม
โอ้
จำ
อย่างนุ่ม
จำเลยอ่ะ
อันจริงบุ๊มไม่รู้ว่าเขาทำได้ไงนะไอเนื้อตรงที่ดูแห้งๆเนี่ยกินเข้าไปแล้วคือแบบ
ไม่ใช่หรอ
ไม่แห้งนะถ้าเราเองเราทำหมูทอดแล้วทอดขึ้นมาแล้วหั่นออกมาเป็นอย่างนี้เองที่บ้าน
เลิกกิน
ก็คือวางไว้อะ ผมว่าอันเนี้ย มันเหมาะกับคนชอบกินเนื้อ
อืม
หมายถึงว่าชิ้นอ่ะมันใหญ่ พื้นที่ผิวที่มันติดไอ้ขอบกรอบๆอ่ะ มันน้อย มันเลยเหมือนแบบ มันรู้สึกถึงไอ้เนื้อข้างในเยอะมาก
เยอะ
แล้วถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบกินไอ้เนื้อข้างในแต่มีกรอบๆนิดนึงอ่ะ อันนี้คือดี
ใช่เลยอ่ะ
ใช่ มีซุปอร่อย
อืมทงคตสึ
เออปะใช่ปะ อืมจริงด้วยนะ
อืม
มันคือน้ำซุปทงคตสึป่ะ
ทงคตสึ
แล้วมันเป็นเหมือนแบบมิโซะทงคตสึอะไรประมาณนั้นอ่ะมันซุปราเมงอ่ะ
ใช่ มันจะซุปกระดูกหมูแหละ ชัดเจน ไม่ผิดแน่
ใครมาอย่าลืมกินซุปด้วยนะฮะทุกคนฮะ ของหวานของที่นี่ มาละ เป็นไอติมรสชาติพิเศษจาก Gus Damn Good collab กับร้านทงคัตสึอาโอกิ เป็นรส Japanese Peach and Lemon Flavor
ดีเลย ดีแน่
ซึ่งมันไม่ซ้ำกับร้านอื่นนะ
ใช่
หลายๆร้านก็จะเป็นแบบชาเขียว ยูซูอะไรเงี้ย
ใช่
วานิลา
แต่ combination นี้อร่อยอยู่แล้ว
เออ วันนี้เราก็กินไปหลายเมนูเหมือนกันนะสำหรับสองคนเนี่ย
ใช่
ชอบส่วนไหนมากที่สุดมีคำตอบยัง
มีแล้ว
ทันที
Peach and lemon ไม่ใช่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 
แล้วก็จิ้มซอสแบบไหนด้วยนะ
ได้
สำหรับบูมวันนี้เหรอ
อืม
สันนอกโจโรสึ
โจ
โจโรสึ
โจ
โจโรสึโจเนี่ยราคา 490
อ่ะ
ให้ 200 กรัมเป็นสันนอก
อืม อืม
ซึ่งบูมรู้สึกว่าสมน้ำสมเนื้อนะ เพราะว่าบางร้านนี่ส่วนเนี้ยอันเนี้ยราคาอาจจะเด้งไปถึง 500 กว่าด้วยนะเออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อร่อย standard แบบ กินได้
เรื่อย
เรื่อยๆ เราชอบไอ้ที่มันมีไขมันเกาะด้านบนอยู่แล้ว แต่ว่าที่ประทับใจมากคือไอ้เนื้อตรงที่ดูขาวๆอ่ะแม่งนุ่ม
ๆมันนุ่ม มันนุ่ม แล้วจิ้มกับอะไร
ถ้าให้เลือกไอ้อันเดียวเลยปะ
อ่า
วาซาบิโชยุ
อ่า
ถ้าเลือกอันเดียวเลยนะ
แต่ part เนี้ยใส่วาซาบิโชยุมันอร่อยมาก
ถ้าเลือกอันเดียวเลยใส่วาซาบิโชยุ
อืม
เอาของพี่บอมบ้างดีกว่า
ผมเลือกมันคือสันใน
เอาเหรอ
ใช่ <laughs> โทคุที่เนี่ยเขารู้สึกว่ามันนุ่มแล้วมันก็เข้ากับซอสดีมาก
โทคุฮิเระเหรอ
ซอสที่เราจะเลือกคือซอสทงคัตสึอาโอกิกับ
ซอสทงคัตสึ มัสตาร์ด
มัสตาร์ดจิ้มนิดนึงแล้วโอ้โห
อร่อยมาก
ชูชูมาก
ชูมาก
ชูมากจริง
แต่คือรู้สึกจริงๆว่าทุกคนที่มาเลยนะจะต้องมาลองกินแบบเกลือเปล่าๆก่อน
อ่ะ
มันเหมือนกับว่าเป็นตัวเปิดว่าแบบหมูเขาดีแค่ไหน
ใช่
คือแน่นอนว่าเรากินในซอสพวกนี้รสชาติซอสมันอร่อยไงแต่มันรบกวนหมูเยอะ
อืม อืม
ถ้ามากินแต่ซอสมันบางทีมันอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นต่างจากที่อื่น
อ่าใช่
แต่พอลองจิ้มเกลือเฉยๆนะโหหมูมันไม่เหมือน
มัน จะได้กลิ่นชัดกลิ่น grain ที่หมูกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยชัดชัดมาก
เออใช่แบบรู้สึกได้เลยว่าแบบพิเศษ
ดี
อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ crust ที่จะบางนิดนึง
ใช่
เหมาะกับสายที่ชอบแบบได้รสชาติของเนื้อเยอะๆแล้วบุมว่ามันดีนะมันไม่งั้นอ่ะมันจะเหมือนกับกินรสชาติของแป้งซะเยอะ
ใช่
แต่ร้านนี้ก็คือแบบ เขาตั้งใจ โชว์หมูของเขาจริงๆว่ามันไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆของร้านก็คือทำได้ดี
อืม
ข้าวเครื่องเคียงซุป ซอส สลัด
ดีหมดเลย
โอเคหมด นะทีนี้ถ้าเกิดใครมาลองแล้วชอบหรือไม่ชอบขึ้นอยู่กับ preference นะ
เป็นร้านทงคัตสึที่ดีอีกร้านหนึ่ง
ใช่เพราะว่าเอาพูดตามตรง
รสชาติไม่ซ้ำ
เมืองไทยมันมีดีหลายร้านมันมีดีหลายร้าน
เยอะ แล้วแต่รสชาติที่เนี่ยก็ไม่ซ้ำกับที่อื่นไหม แล้ววิธีการทำของที่เนี่ยก็ไม่ซ้ำกับที่อื่น
ใช่เราชอบที่มันไม่ซ้ำ
จริง
ประเด็นเนี้ยจะพูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่ว่าเก็บไว้ตอนท้ายเพราะว่ารู้สึกว่า ก่อนที่จะมา รู้สึกว่าโหร้านทงคัตสึอีกแล้วเหรอมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมได้แค่ไหนกันเชียว แต่ว่าพอมาเฮ้ยไม่เหมือนว่ะไม่เหมือน แล้วมันก็ทำให้เห็นเอกลักษณ์ของร้านอื่นด้วยนะว่าอ๋อร้านอื่นจริงๆเขาเล่นนั้นนี้
บาง
อันนี้เขาเล่น
ใช้ซอสเป็นแบบทัฟเฟิลบางที่ใช้ซอสอินทผลัมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เฮ้ยเจ๋งดิ
แล้วถ้าเกิดถามว่าอันไหนใกล้เคียงญี่ปุ่นอ่ะอันนี้
จริง
คนญี่ปุ่นอ่ะมันชอบกินแบบนี้
จริง
ดังนั้นถ้าอยากได้ความ original แบบไปกินที่นู่นอ่ะต้องมาที่นี่
เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น3โซนนิปปอนอเวนิว
tonkatsu aoki
ใช่
แล้วเดี๋ยวเจอกัน ในกินข้าวกับบูม
บ๊ายบาย
บาย